กูยิ้มมันไปเนาะแม่งไอ้เหี้ย
เจ้าจับผิดอย่างเดียว
เจ๊จะบอกจะบอกไอ้สัตว์ตั้งเมียเจ้าของ
พยายามให้กูแบกตั้งแต่หญ้าอ้อมหน้าอยู่กับว่ากูบ่เฮ็ด
ไปไป
ถ้าหอดมันพอใจเย็น
หยัง
ตัวดึงมาตัว
ล่วงไว้ก่อน
ดึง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 
จะไปบอกหอดอ่ะดอกแม่ง
ดึง
ใจเย็นไอ้พวก
เฮ้ยแทงตัวไหนเฮ้ยนี่ยุบผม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 
เอาไอ้พวกปั๊ม
ใจเย็นใจเย็น
ไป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 
โดน
โอ้โห
มันจูมันจูเอาโดนดึงโดนดึงอ้าว
ไอ้เหี้ย
บักเมีด
เจอเอ้า
อ้าวกูลืมกูลืมเพื่อนขอโทษ
ตั้งแต่นี้เหมือน
ตายตายตาย
คือว่ามีกำลังใจว่ะ
มาเติมมาเติม
มามากูตีซอยเลยเพื่อน
ไม่ใช่หรอเอา
ไอ้เหี้ยเจอข้วยว่ะไอ้สัส
เอาไม่ใช่หรอ
เนี่ยมันไปหามึง
โดนไอ้พวก
มาเติมไหม
ตีตีตีไป
โอ้ยโอ้ยคิดว่าคิดว่าคิด
เฮ้ยผิดทางผิดทางเพื่อน
มึงจะตายเหรอ
โอ้เหลี่ยมเด้งวะ
ไปไปไปเลยไปเลยไป
เด้งว่ะ
โอ้ดีเลยน่ะ
ไปซอยบัก ไปซอยบนไปซอยบนไปยก
มามามาโต๊ะ
ไปเออจังไงนี่แหละ
ได้ก่อน
เออจังไงเออ
เอาเอาเก็บไว้
เออเออ
นี่มันจะดี
ได้เลย
ตัวจ่อย
ว้าวว้าวหอนยี่สิบสิบห้าวีพอมั้งงัน ไอ้พวกโดนอืม
เอ้ยโอ้บอกให้ก่อนฟังกันนะอัน
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้พวกเถื่อนน่ะ
เฮ้ยบักได้นี่เฮ้ยบักเจ็บเจ็บเจ็บ
ตายไปดิ คุยไปไม่ใช่จ้ะวะ
ไอ้ดึงมันมาดิเหี้ยมันกูศูนย์หักกู
เฮ้ยบัด
ลาตักซี
ศูนย์หัก กูศูนย์หักเฮงกูศูนย์
ไงอีกสองอีกสามวิ
ตอนนี้กูบอกออกจอขอยังสาม
กูศูนย์หัก
ไอ้เจ็บเอ้ย
ดิ่ม
กูศูนย์ กูเป็นศูนย์ศูนย์
ไอ้โอ้
ไอ้พวกเขาไปเห็นมันหรอก ไอ้เหี้ย
ไอ้เยี่ยมเยี่ยมแล้ว
กูศูนย์กูเป็นศูนย์
ไปไปจะไปเติมลายผมจะบ่ไปจะมาแย่งคลิปข่อยว่าเกิด
กูจีเวลซี่แล้วน้อง
ข่อยบ่เกิดหนีไป
การเล่าเนี่ยมาเติมมาสีเหลืองนี่การเล่ามาอยู่หลัง
ดึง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 
เบ้อบักซีลิมบักด่างู
มึงมันไปยุ่ไซมันก็อยู่หัน
เลื่อนมันจะหนี
พี่มันโปรไงครับน้อง
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งเติมแล้วว่ากลับไอ้สัส
ไอ้โอ้
ดึงตัวไหนบ่ดึงครับ
กูเห็นแล้วก็บ่ปากแล้วกูแม่อู้
มันกำลังอีเกีย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันหน่อย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห
มันอีเกียไปแล้ว
กดเจ็บขอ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 
เดี๋ยวก่อนยังสติ๊กพุ่มแม่
เอาเอาเอาเฮ้ยมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ซอยเนี้ยซอยเนี้ย
กูถึงรูปสกรรมไอ้เหี้ย
โอ้ยไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 
มาเร็ว โอ้โหมันคือได้เฟิร์สบัตอ่ะเอามันนี่
แม่งขาด
ป้ากูถือเพื่อนบ้านกู
เฮ้ยเลือดหน่อยๆอ่ะเลือดหน่อยๆอ่ะเลือดหน่อยๆอ่ะ
โอ้มันล่างนะนะข่อยแม่งหนาน้ำข้านอยู่ตัวเหี้ยนี่
เอามันดีดึง
ดึงมันมาด
มา
ดึง
อีกเจ็ดวี
ิ
มึงก็มาดึงอ่ะเอาบับเอาบับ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 
เจ็ดวีอีกเจ็ดวี
เอา
บับบับบับ
ตัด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 
มึงครับ
บับบับบับ
มันครับไอ้วกไอ้วก เขาจะหาตายแม่ง
เอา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 
อ๋อ ซอยแล้วนี่น่ะ
โอ้กูกดว่ะครับ
โอ
เฮ้ยบักกล้วยมาบักก้ล้วยมาบักกล้วยตายบักกล้วยตายกูบอกเลยไอ้เหี้ยี
ยหรอก คอยลืมอามันต คอยลืมอามันตีไอ้วกไอ้วกคอยตัว
เฮ้ยเฮ้ย
บักกล้วยตาย
นี้คอยเจ้าเออ
อืมกูบอกก็ได้
มันมาลักบับหัวบับมันไปเลยเร็ว
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
เอาแล้ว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 
เอาเดี๋ยวเอาด่วนด่วน
สลิม
ไอ้บัวเจ้าก็มาแซ่อีกเหรอเจ้าก็มาแซ่อยู่เล่นอีกเหรอ
ไอ้เหี้ย แม่งมันเป็นสลิมป่ะ
เสียเสียงกูยางมากวัน
พี่เรียนนานมันเรียนพี่โล
โอ้มันเสียกลางอยู่โถ่เอ้ย
เอาตีนวงแม่ตีนวงแม่
เกมเอาบับหัวแม่ง
ไม่ต้องตีดอกความไอ้เหี้ยเสียเวลาว่ะเอาเอาคนเอาคน
มันเกี่ยวไหม
ป้าแตกเลย
เอาคน ดึงดึงดึง
เดี๋ยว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 ไป
บ่หอดบ่หอดบ่
ดึงดึงดึง
สอง
ดึง
หอดใจเย็น
หนึ่งสองหนึ่งเกม
มึงออกไปยังบักอ้วนเอ้ย
ดึงดึง
เกมสองหนึ่งเกม
โอ้มันอยู่ในหัน
ดึง
รอคาแล้วรอคาแล้ว
ไว้มึงอยู่ในหันไว้
เอามา
รอใคร
คือความยิ่งตายแท้กูว่า
ตอบที
ไปมัน บ่ตายปะ
บอกมาซ้ำขนมนะครบเขียวของข่อยละ
มันตายแล้ว
เอาเอาไอ้เหี้ยแม่งห่าวไอ้สัส
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันก่อน
ตีเลยกูอยากตีจะ
ซอยอย่างเดียวกูบอกเลย
มึงยาวไปข้าง
กำจัดจุดแข็ง
ซอย
โอ้ยแม่งยางนี้ข่อย
ล็อกไว้ล็อกขาไว้
บักโตมึงดึงแท่งมาหันแท่งมันตาย
ไม่แล้ว รอคามาแล้ว
กำจัดจุด
กูบอกเลย
นั่น
แข็งอ่ะ
รอออกมา
ไอ้คอยดึงยังกันแน่นี่
มึงดึงตัวไหนมามึงก็ดึง
เอา
เจ็บดีวะ
ว่าถ้ามึงดึงถือกูขอแค่นั้น
แค่นี้มันว่า
เอ้ยนี่นี่มึงดึงมึงนี่
แล้วคือเขาเขาเลยเลย
อืม
ดึงก็ดึงตัว
โอ้
เอามานี่เลย
ว่ามันมันใจนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะถือแต่แม่งไม่ถือหรอก
เชี่ย
กูเห็นบักตัวเล่นแก๊กตานี่กูก็คิดว่าบักแก๊กตาที่โอมยืนน้ำกูอะ
เดินเดินเดินไปพุ่มเดินไปข้างหน้าไอ้นี่เออเดินไป
ดึงบ่ถือกูจักเทีย
มันอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยดิพวก
เดินไปเดินไปเออมึงยันหยังวะ
มีดึงแม่งโดด
มึงยันหยังวะเกิดเป็นลูกผู้ชายมึงยันหยังวะ
ยัน
ฮะ
อ้วน
ตาย ยันตาย เอา
อันนั้นเอามันเอามันเอามัน
ดู
แม่
เอามัน
ดูดูดูแล้วดูแล้ว
งนั่นอย่าน้อง
เอามันเอาแท่งนี่นะกูว่าตีไผดอกกูตีแท่ง
เออ
มาที่ไหน
กู
ไว้
ตายกู
ตีแท่งกูตีแท่ง เหี้ยกำจัดจุดแข็งเว้ย
แม่นไรพวก
มีระเบิด
ครับนี่ถือใจหอยแห้ง
ถอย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 
ถอยถอยถอยว้า
นี่ว่าเจ้าเงี้ยบอกครับนี่ไปดึงถือเลย
อีเครื่องหลอดล่ะอุ้ย
ใจเย็นนะวิถอยหาวิหาวิ
กำจัดจุดแข็งอ่ะไอ้เหี้ยชอบกำจัดจุดแข็งแม่ง
กูที่ไหนแห้งเหรอวะ
ไอ้เหี้ยตัวมังมาถือจักเทียแม่งถือตัวเอง
โง่นั่นละ ต้นเกมหมดเลย
มันหลักไม่ได้ขี่ออน้ำมันนั่นละ
มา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 
แต่ยังงูไปเลือกเครื่องรถเลย
ดึงตัวได้ไม่ได้หรอ
มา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 ดึงดึง
บัก
ดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวติดคลิปติดคลิป
เด้มาเอาบักเบียง เอาหนามันมาให้กูเบิ่งกัน
ดึง
บักลิมตัวเลีย
ดึง
ติดคลิปติดคลิป
น้ำดาดไปดูนั่น
เดี๋ยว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 
เปิดมาซอยกูแหน่
อุ้ยสุสันสุสันมาหันถึกมาหันถึกก็สูงสัน
เฮ้ยเฮ้ยสลิมมาสลิมสลิมสลิม
ลงไปเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลิมสลิมมา
ถอยไปใส่
สลิมมาสลิมมามันปลาหอกมันปลาหอกมาโอ้โหไอ้เหี้ยปลาหอกงูไอ้
ไม่หนีเนี่ยแต่ไม่หนีมานะ
เอาบ่นี่ตอนบ่สิ
สัตว์มันมีกฎฟิสิกส์หยังเลย
เอาดิโต้งไปใส่วะ
เอา
เอาเมียเดิน
มัน
ไปไป
เดินเดิน
อยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่มอ่ะ
ยุ่นนี่นะ
เช็ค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 
ในพุ่มนี่เฮ้ย
ตืดตืดตืด
นั่นละ
อ้าวโดนความเจ็บ
นั่นละยางพุ่มข้างหน้านั่นละ
รู้ไทยยังนี่นะ
ไปใส่บุ
เอา
อืม
นี่ดิ
แม่ง
เอาตัวแท่งเอาแท่งเอาแท่งกูตีแท่งอย่างเดียวครับ
กูว่าแล้วตัว
บ่มีมาหน้าข่อยเล่นดึงบ่ได้จังหน่อยนี่
กูอยากให้อันตีย่ำมันเบื่อเบื่อ
ดึงได้โตดึงได้กูเสียใจมึง
เดี๋ยวโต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 
ดาเมจ
เดี๋ยว
โต
จะสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงดึงดึง
พันดาเมจ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกสองวิ
ยืนโตดึงโตดึงเอาแท่งเอาแท่ง
กระดี
กูซอยอย่างเดียว
เอาแท่งก่อนเอาแท่งก่อน
เอาอืม
สุดยิวยิว
อืม
กูบักเหีย
ไกลว่ามันไกล
อืม
นเด้อ
มันไกลมันไกลมันไกลบ่ได้บ่ได้
กูจะบ่เอิ้นบักอ้วนแล้วกูเอิ้นบักเหียนมานี่ดึงก็บ่มาจักเที่ยเว้ย
เอามันเอามันมันแหลมมันแหลม
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
พุ่งขวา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 
ในปลาเจ็บ
อืม
โดนโดนจังได้ก็โดนหัวก็เลยไกลมันแดนลบยี่สิบสององศาส
อันไก่บ้านนี้บ่ถือกับเศร้าเล่นโกดออกเลยเออโกดออกวันนี้เฮา
ฟาเรนไฮต์ฟาเรนไฮต์
แม่งถ้าถ้าแค่ระยะเส้นหนึ่งก็ยังบ่ถือ
ไอ้โอมจังซี่แหมนี่แหมมันจึงบ่ถือเอา
ว่าหันว่าหันวัดแรงลมผิดพลาดนิดนึง
ดึงมาถึงมันดึงมาถึงมันดึงมาถึง
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นอื่นเขาเขาก็ละ
โดนใส่ก่อนใส่ก่อน
เออจังซี่นะแม่
นี่ถอยเลย
เอาเลยเอาเลย
เออมันเป็นจังซี่
เอา
นี่แหละ
เอา
ไปแต่โซบะ
นี่แหละที่ต้องการ
ไอ้เหี้ยวิญญาณมึงของกู
ไป เออดันดันเล่นเดียวเลยแล้วไม่ต้องมาเล่นนี่
เราก็ต้องไปใส่ได้ไหมเนาะเขาอยู่นี่นะ
บอกว่าเขาอยู่นี่จะจุ่มกันสามคนแล้วกูบอกเลย
นี่นี่ละ
เข้าไปเห็นหน้าที่ห้องมันวะ
นี่นี่ละเออ
แม่นเฮาหน้าที่กูจะจุ่ม
อืมนี่ละนี่ละเที่ยว
ไป
เขาอยู่นี่ละเอาเขาได้อีกเขาได้อีก
ได้อีกได้นั่น
ตึกตูกู
มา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  มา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 เอ้ยโอ้โหเหี้ย
กูว่าตีอะกลัวป้อมครับกูกูเอาป้อม
เฮ้ ย
เอาจบ
มาแม่ไว้โอดิ
เขามีมาหน้าเหรอ
จบเลยจบเลยจบเลย
จบจบจบ
ไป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  ไปไปไปได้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 มันมา
ได้ได้น่ะโอ้โห
อืม
นี่แล้วนี่แล้ว
กูอุตส่าห์เปิดรองเท้า
เอาเสียไปใส่
จอดระว่างเด้อ
เฮ้ยสวยสวยสวย
ความมันสตันดูดิ
เอาแท่ง
มันยืนบอกเลยว่าแต่บอมีมานะ
มันหนีไปใส่
กลาง
อ๋ออ๋อเจ็บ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 
เฮ้ยมันเรียนของผู้หนี
ตาย
เจ็บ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 มัน
มันหันนี่
ดูแล้วดูดูดู
ตายมันตาย
บ่รู้อ่ะ
ดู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 
มันตาย
เฮ้ย
มันจะตายมันจะตายมันตาย
มันตายมันตายมันตาย
ขอไม่มีมานะเร็วขอดึงมาเร็วดิ
มันตายตายตาย
โอ้ยมา
ตายตายตาย
อีเดี๋ยวนี้เดียวพี่ไปสั้นอยู่ใช่ไหมกันนะ
โดนโดนมาเอาเร็วๆขอมีมานะ
วาย
ไม่ตายเลย
อันนั้นโอ้ยเขาสีขายกันเขาไปขาแม่
จบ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 
อ๋อ
เขาจบอย่างเดียว
จบ
แล้วเขา
เฮ้ยสลิมสลิม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี้
ถอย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 
นี้
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหกูโดนชัตดาววะนี่
บอกโตมึงดึงมามันมันตายเลยโตกูบอกให้กูไม่ได้อยากสิคอยแล้วนี่
เอาบ่ได้ชัตดาว เอาไอ้เหี้ยป้อมก็บ่แตกว่ะ
นี่ออกกลางกัน
ป้อมก็บ่แตกว่ะ
เอาเชี่ยตีพิษตัว
พลาดพลาดพลาด
เฮ้
ไอ้บัวมันมาดิบัว
ย
นั่นเมียมัน
เสียดายว่ะเสียดายว่ะ
มันเขาพลาดไป
เลือดตาย
มาตีอย่างเดียว
เรียบร้อย
คือมาตีมันน่ะ
โอ้ยอย่ามากินกี้
ไปปอบกลางเขาเตี๋ยว
แมน
มึงเห็นป้อมกลางมันบ่เนี่ย
มึงมึงเห็นป้อมลางมัน
เอามันโตเอามันโตโตโต
มึงเห็น
บักโตมันไปใส่สวยสวยน้องสวย
มึงเห็นป้อมลางกันวะ
เอามาเร็วๆ เอามาไอ้บดไอ้บดขอยิ้มให้เร็วๆ
ตาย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 
ไปต่อชีวิตเจ้าอีกเดือนนึง
เออ นั่นละ
อื้อเดี๋ยวไปดูถอย
ดูดูดูแล้วดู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 
สวยเฮ้ยบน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 
ดูดูดู
ดูความปาก
บนบนบน
ดูดู
เหยียดมันยังเต็มคือเก่าอยู่
ว้า ว้า
ตัวตัวโซโล่คิวกูเบิ่ง
แลนฮอดบาแลกตรง
โตโต
เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้บดเฮ้ยมันงงงงเว้ยถอยถอยกลับก่อนถอยกลับก่อนแม่งเอ้ยมันงูแล้ว
โตมันมาเดี๋ยวนี้แม่เฮ้ย บักงูเอ้ย
ดึงโดนจังไดก็โดนจังมานี่ผมบอกแล้วไปนี่วันนั่งนุ่มถือแล้วกัน
กูซอยถ่าย
ตาย
ไอ้เหี้ย
โง่
ตายแล้วว่าว่าแต่บอก
เฮ้ยอยากดันล่างว่ะ
โตโตโซโล่ปั๊มกูเบิ่ง
เลือดสำหรับตีประมาณหานาทีอ่ะ
เดี๋ยวปอมเลยเว้ยเอาเอาดัก
เออต้องเห็นหน้าที่ความรักของตัวดีมันไกล
เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ยไม่
ใจเรา
นี่นี่
ไม่ไม่เราตัวโกงเราจะไม่กลับบ้านในเมื่อเป็นโจร
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ขอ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 
ขอโทษ
บัก กูกดว่ะอืมอืม
ได้แม่
เอาล่าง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 
เร่งถากดออกแย่งเดียว
บักตัวดึงมาถึงยี่สิบเที่ยวไม่ทันกดหวัง
เอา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 
ในเงินกูไหนก็แข่งอีกเหี้ย
ตัวตัวมาตัวมาตัวมา
มาแล้วมาตัวรักของทีมมาแล้วไอ้อ้วกเจ้าเทียบไปไอ้อ้วก
เฮ้ย เฮ้ยมา
เวลากูพามีดามีสาเดี๋ยวขอมานั่งรูปก่อนขออีกสมาธิไปหนึ่ง
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บกูกู
บอกว่าถึงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง
โห บักตู
สองภาษา
ว่า
บักตัวมันคือวันโดน
โอ้ยเหี้ย
เสียงนิดนึงเสียงเสียงออกเหนือ
เนี่ยวะ
เออมันมันเริ่มมันเริ่มไปเริ่มกัน
จักหน่อย
บักตัววันมัน
เลยดิ
เดิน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 เลยเดินเลย
ผู้โหดโดน ดึงแมงมาโดนน่ะ
โดน อุ้ยขอยวัดพิพาทต้องหัน
โอ้กูถ่ายสกิลลันละ
กูกลับ
การ
ดิว่า
กลับแล้ว
ป้อมแน่
มัน
กลับแล้ว
การป้อมแน่
มันหันมันหันเครื่องมันดีเลยอ่ะ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
บอกว่ามุดหยอกกันนะยุ
กลับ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 ถอยถอยถอยไอ้เหี้ยมันมากไปแล้วเด้
ถ้าบ่สิหอกสลิมได้อยู่
มาไปแล้วมันมาไปแล้วถอยถอยถอย
สิหอกสลิม
เอามันกันโตมันกันหาวะ
ว้า
กูขั้นเฉียว
ไอ้โอ๊ไอ้
ตาย
เลย
โอ๊ต้องไอ้โอ๊มานั่ง
ได้ไหม อืม
กูอยากกลับไปหรอไอ้บุญ
ได้ได้ได้
เจ็บมันก่อยตายมันมาสามตัว
กูหลังพันได้คนละวะ
ได้ได้ได้เบิดได้เบิด
ชิบหาย
อยู่คนนี้
เอาปล่อยหมดเลยเฮาเอาปล่อยเลยเอาไปตามใจเฮา
ไอ้เหี้ย เล่นกูเล่นกู
เบิ่งเบิ่ง
ไอ้โอ๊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 ล้างล้างล้าง
เฮ้ยลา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 
เฮ้ยตานี่
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตานี่ตานี่ขอมานั่งนุ่มแล้ว
กูก็
ตานี่บอกโบดมีแววได้
ตานี่ตึงตึง
เอ็ม วี พี ว่ะ
ดึงแม่
สามคูณสามดิ
ดึงแม่ดึงแม่
เฮ้ยสลิมอยู่น้ำกูเฮ้ยเฮ้ยสลิมก็ขั้วอยู่น้ำกู
วัดว่าว่าว่า มันสั่นเกินไป
กูก็กดสกิลว่าได้วะ
อ่าเจอประเด็น
มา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 ขอมานั่งนุ่มขอมานั่งขอมานั่งนุ่มดีแล้ว
อีบูดสิ่งมึงเบิ่งขาไปปีแลนคนได้หัว
มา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 
ขอมานั่งนุ่มดีแล้ว
ก็มึงมึงมึงก่อน
เอานี่
โดน
นี่อืมโดนโดนจริงโดนจริงโดนจริงซอยซอยอยู่ซอยอยู่ซอยอยู่
เฮ้ยโดนโดนโดนกูนี่โดน
ไอ้บัวถอยไอ้บัวถอย
ซอยซอย
หิวหิวต้อง
ซอย
ถอยเหี้ย
หิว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 ได้หิวได้นั่นแหละตานี่ขอหิว
ซอย ซอย
ยิงแขนวะ
ติดเด้อ
ถ้ากำแขน
กูตาย
ซอย
มึงตายตัวโลวะ
ซอยอยู่
นี่
ไอ้เหี้ย
กู
มา
โดนโดนโดน
ตายกูตาย
เคลียร์ลางเคลียร์ลาง
เกือบตาย
กูโดนหอกเต็มเต็มเลยว่ะ
บด เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลืมมาขอลืมมัดแรงนมไปหนึ่ง
เฮ้ย
กู
วัดแล้ววัดแล้ว
ดึง
ไปทำซุปกรอบนี่
วัดแล้วโดน
ดึงอืม
ก็น่าวะ
ขอวัดถึงแล้วเห็นบ่ขอบอกแล้ว
อืม
อ้าวมันไม่ใช่หรอ
อืม อืมอืมอืม
มันเป็นยังตันมันโดนนะ
เฮ้ยกูเรียนหน้าจอไม่ได้
อืม
ดูดูดู
อืมอืมโอ้เจ็บเจ็บเจ็บก่อนก็ตีกูวะ
ดูคุ้มแล้วกูดูคุ้มแล้วมันยาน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 
ดูคลิปแล้วบัน
เอาบาแลกบาแลกบาแลก
ได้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 อืม
เอาบาแลกเอาบาแลก เอาบาแลกเอาบาแลก
โอ้โหเกือบตาย
มันเหียนดี
เอาบาแลกเอาบาแลก
ขนหน่อยเนี่ย
อืมอืมอืม
ซอยซอยซอย
กล้วยมา
อืม
เอ้ยบอกกล้วยเอ้ย
กล้วยมา เดี๋ยวขอวัดแรงลมก่อนวัดแล้ววัดแล้วโดนโดน
โอ้บ่แตกว่ะ เฮ้ยโดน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 
ถึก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 
กล้วยชุบกล้วยชุบกล้วยชุบ
ไอ้เหี้ยมึงเอ้ย
ตายลูกตาย
เดี๋ยวจะไหวป่ะเออเออเออ
กูซอยอย่างเดียวกูซอยอย่างเดียว
ขออีกสามวิขออีกสามวิ
โอ้
เออ
กูแตก
โอ้ไปปล่อยให้ลูกแตกว่า
เฮ้ยกูตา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 ยเฮ้ย
กูแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปได้ไปได้ไปได้
ตายกูตายแล้ว
ไอ้พวกน้อยเรียกไปยีดูดเอา
โอ้ย
ที่แจงว่ะ
เบิด
สลิมอยู่ผีกูบัวก็แล้วแม่ง
บักบักเจี๊ยบเสียเฮ้ยบักเจี๊ยบบ่เข้าไฟเลยเฮ้ย
บ่เบิ่งแมปบ่
เบิ่งอยู่ มันอยู่มันออกมานี่มันออกมันออกมา
อ๋ออุ้ย
มันออกมาอัน
ว่าสิรีกูรีเลย
แถว
ไอ้เหี้ยเอ
เสียงเสียง
เก็บเก็บ
้ย
ออกเหนือจักหน่อย
ไปมัน
โอ้โดนชัดดาวอ่ะครับท่านผู้ชม
เขาเหลือเกินถึงสวนชุดวะนี่
ถึกสวนยัง
ไอ้เหี้ยกูเกือบกอดแล้ว
เจ็บ
ยัง
เจ็บเขามี
มึงก็ถอยอย่างมึง
พี่เก็บเจ็บเขาอันตี
ความหวังมึงดิ มึงเข้าใจไปเก็บกู
อันตี
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
มึงเข้าใจกู
เอ้ยอันตีหลอกแมง
บ่ต้อง
นั่นละนั่นละได้เบิดได้เบิดสวยสวยสวยน้องสวย
โดน
ตายสลิมมานี่สลิมฟรีอย่างเดียว
ตายวันนี้มึง
อืมดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ได้ ได้ความ
ถือว่า
ดีแล้ว
ได้ความอยู่
คุมอยู่ถือว่าคุมอยู่
ดีแล้วดีแล้ว
ว่าคุมอยู่
กูให้เบิด
เด้ง
กูคืออยากให้มันเบิดแต่ว่า
ผู้ใดก็ได้ไปไล่ปอมนางกันนั่นนะยิบไปเลย
มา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 
เออ
ไปตู้ไป
เข้าไป
ตัวตัวตัวเดินตัวเดินตัวเดิน
ด้วยก็ตายไปร้อยปอมลาง
เด้อเด้อเด้อ
เดินเข้าไปเดินเข้าไป
เด้อเด้อ
เด้อเด้อเด้อแนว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 
เดิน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 
มานั่งลง
ดึงดึง
เดิน
โอ้
โอ้โอ
ห่วงมึงยังกู้
โอ้
อย่าเยอะจับไปกูบอก
กูจังหวะภาคมาลองเพลงที่นั่งมาที่นี่
ตายละเฮ้ยสลิมตายสลิมตายเฮ้ย
ว่าถือเนี่ยเหนียวดวงแต่แข่งโงแม่ง
กูตีกูตีกูตี
โดนโดนนี่แม่โดนแค่นี้หรอแม่อู้
นวดเข่า
เอ้ยได้เบิดได้เบิดได้เบิด
ตายตายตายเฮ้ยมันตายไปหรอ
สลิมคือตาย
ได้เบิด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 ตูม
คือคนโต๊ะได้ทีเดียว
แม่งตายขาโอ
เออ
้
เอาไต
มึงสลิมจะได้เกิดไหมล่ะ รีบบอกคิว
โอ้ ตานี่กูตายไปสี่แล้วกูปวดกอดอะไรเงี้ย
ไปตายไปทีเดียว
เก็บก้อนลำมือขาขาขาเมียเนี่ย
ก็ลำว่ามา
มามามาตาดีมา
อืม
ตอนนี้เราก็ลำเลย
อย่าป้อมกูโคตรอมตะ
แม่งว่าเรียนกูก็ลดเลย
เลือดท่านลดอยู่ปวด
เหี้ยที่นั่น
ว่ากูถืออีหยังมา
เออ กูอยาก
รู้ว่าต้องการชีวิตเลยครับผม
อืม
บักเก็บฟันล่มชิบหาย
ดาเมจกูนี่ห้าห้าห้า
เลียดเกมเจอกันโอ้
มึงไม่ถ่ายไปบ้านนั่นหรอ
ย ใครที่ไปถามพออยู่หัน มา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 
ฝากจบแล้วภาคนี้ก็ฝากจบดิ
กูบอกเลยว่าจบเลยจบ
ใครที่ไปถามพออยู่หันเลียดเกมมานะไอ้เหี้ย
ไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กปุ่มปุ่มปูรุดุมปุ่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 ม
บ่ปานใดดอกบ่ได้ปานใดดอก
ว้ายกูไปแล้วกูไปแล้ว
ปูรุดุมปุ่ม ไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กขอดึงมันหนีเราแล้ว
เออ
ขอดึงแค่นี้นี่เจ้าเลยเด้อไอ้โอ๊กถ้ามันเปิดอีบูซีไหนนั่นเจ้าไหม
กู ไอ
เอากูกำลังสิมาบวกสู้ก็เรียนหนีเบิดอะ
ไอ้โอ๊กคอยไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กคอยไปหิ้วไปแล้วไอ้โอ๊กจะตาย
อืม
โอ้มันยานเฮาซอยกันสองคนเลยเฮา
ว่าท่านวะ ไอ้เหี้ยว่าท่านวะ
ไอ้โบ๊ทมาไหมไอ้โบ๊ท
ไอ้เหี้ย
ไอ้มันก็ดีหาคือดีหาตายไปฮะ
นั่งไปเอาชิบหายแล้วโอมซอยซอยซอยเลย
เออนั่นละ
คือดีหาตาย
ซอยเลยซอยเลย
นั่นละ
ไปฮะ
แห้งปัน
เอาไอ้โอ๊กกล่อมคือมันยิงมันน่ะ
มันตายแล้วเพื่อน
กล่อมมันยิงมันเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
กว่านับยังอ่ะ
มึงเห็นกูซอยอหย่างเลย
ไปน้ำกันมาได้เลยอ่ะปอมที่มอ
เอ้ยเก็บเก็บเอ้ยเก็บ
โอ้จะตายจะตาย
เอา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 เก็บมันตีป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อู้หู
เก็บมันตีป่ะ
มีอยู่
เอามึงคือเขาวะ
เขาก็ตาย
แม่งไปหู้ได้กับว่าแต่ทีม
มึงว่าตายอ่ะ
เอาเออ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 
เขา
โตดึงแมงถือแมงโดดมึงอย่าไปหนีมัน
ตัวดึงดึง ดึง
ดูมันใส่ปอมปอมบดตีมันน่ะ
อือ เอา
มันละตีพร้อมไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ย
มันปอมบดตีมันแหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห
<laughs> ตายมึงตาย
ตึกโถม
เฮ้ยเขาถือส่วนแม่โอ้แม่เขาคือมันอันเพียตอนก่อนลำใส่ก้อนเลยเนี่ย
มันมัน
ลอกแข่งว่ะ
บอกเกมมึงผิดตัวเจ็บเออนั่นละ ยองมันบาน
กูให้เบิดกูให้เบิดกูให้เบิด
เนี่ยนะ
บ่แม่นยองบ้างนี่ยองคุ้ย
ให้เบิดกูให้เบิด เอาเอาเอา
ไอ้โอ๊กเจ้าลวงไม่ใช่ไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กไปต่อสลิมเลยไอ้โอ๊กมันเอาปอมห้อยไอ้โอ๊ก
กูกูให้กูให้กูให้เบิด เหี้ยแม่ง
เหี้ยกูถือโถมแหม่แม่
เอามัน
ไอ้โอ๊คสิริมลางไอ้โอ๊คไอ้โอ๊ค
ไอ้โอ๊ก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 ไอ้โอ๊
โอ
เขาเอาไป
ก
้ยเหี้ยเอ้ย
เฮียละ
โอ้ป้อมแตกกูถือ
กูมีขาซ้ำเก่าแล้วกูซื้อกูถือก้อนหมู่แล้วล่ะ บ่มีสกิลหนี
ใส่
บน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 
ใส่ตัว
ไอ้เหี้ยกูจะกูจะไปเล่นไหน
ตายมึง
มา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 
เอาเฟือแป๊บเดียวป้อมคือยังซ้ำเขาว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
จังหวะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอ้ยไหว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 
ขานี่นาตายแล้ว
นี่ไม่จะต้องไปมองไฟ
กว้างเอาโคตรขาเบิดเลย
ก็เกิดก็เกิด
ต้องหากันต้องหากัน
มัน
เอาวะ
เฮ้ยโตโตโตมาโตมา
มีก้อเกิดแม่มึงเห็นว่าเหลี่ยเครื่องหลอดก็ผมเดียวเลย
นั่นจะตาย
อ้าวอ้าวอ้าวอันนี้มาดุมดุมผู้เดียวกับตายตัวนี้มาดุมดุมผู้เดียวกับตายตัวนี้
เฮ้ยสลิมจะตายแล้วสลิมจะตายแล้ว
วิ่งหนีนิดเดียว
ดึงดึงดีดึงดีเอ้ยป้อม
กูสวนแล้วกูต้องสวน
มัน
ป้อมป้อมป้อม
แล้วไปไปไป
มันมันต้องปั่นเอว
ป้อมป้อมป้อม
ไปไปไป
ไปก่อนเอวไปก่อน
ขาป้อมขาป้อม
มีมีบักใดเห็นกูเปิดอันตีใส่สลิมมอง
กูแทงกูแทงกูแทง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แนวเนาะ
เดี๋ยวตามตามมาเดี๋ยว
จบเลยจบเลย
ไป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 ไอ้กำลังไปไอ้กำลังไปไอ้กำลังไป
บักโตอยู่หน้ามึงดึง
ใจเย็นเนี่ย
เฮ้ย
บ่ถือมึงก็เศร้าเล่นจ้ะ
ใจเย็นเนี่ย เฮ้ย
มันไปพุ่น
มันบ่คือว่าตายมันมีดูดเลือดด้วยนี่
ดูเดียดไงสัตว์เทียมหลอด
เออมาออกล่างให้กูนะเอาเอาดิอ่ะกูกูก็อยากออกกันละ
ดึงเราดึงเราดึงเรา
เอา
เอาดูดเลือดไงกูก็ใส่เบิดไว้เหี้ย
สามดีหนึ่งหรอกเอาไฟไฟหิ้วให้ไฟหิ้วให้
โอ้สลิม
สามวีสัมบ่
สลิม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 
ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
สลิมจะตาย
โอ้โห
มันบ่ตายอ่ะ
กูว่ามีอันตีอยู่สิดอกมันน่ะมึง
กูกูยิงบักโจโลว่าเขา
มึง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 
กูยิงบักโจโลว่าเขา
มาหนีกันนะ
เอามัน
มาหนีกันนะ
ลุ่มสกรรมมันลุ่มสกรรมมัน
เลยตัว
บอกว่ามึงต้องเอามูล่าอะไรนี่
นั่นละเอา
คอยให้ตายด้วยเพื่อน
บ่ตาย
มันน่ะตายเองกูว่านี่
สลีมึงมาหนีกันนะแมงติดเหียงวะเอาเอา ไอ้เหี้ยกดยางก็ไปไอ้เหี้ย
ดันจบเลยแมงนี่
ต้องออกมูลาแล้วแบบ
เอามันมาตัวมึงย่างเร็วๆนะบักเหียนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
บักเหียนดึงมาเหียน
เอาเมีย
แดงนุ่มวานแดงนุ่มอยู่ไปหนึ่ง
เดี๋ยวลงไปนวดป้อมมาก่อน
กูสิตายแล้วแมงท่านดึงมัน
ดันคลิปนะถู
เฮ้ย
คลิปอยู่หน้าป้อมเลย
โดน
ไอ้เหี้ยป้อมล้างก็ดำสักสามนาทีมันก็เรียบร้อยเบิด
โต กูโดนกูโดนไอ้เหี้ย
เบิด
โอ้ยพายละ
เรียบร้อย
ไปเลยไปเลย
ถอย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 
เบิด
ไปไป
เบิด
ถอย
ไปวัวไป
เบิด
ถึงสวนนี่
เบิด
ถอยแม่
บดบดรอดบด
เบิด เรียบร้อย
ฟอง
วัวตาย
เก็บถอยเลยเก็บถอยเลยแม่งเบิด
แมงเขาก็ฝุ่งไรเหี้ยเนี่ย
เบิดแล้วทีมทีมกูนี่เบิดแล้ว
โอ้ย ร้อยเบิดเนี่ย
เบิดแล้วทีมทีมกูนี่เบิดแล้ว
บอกกันนี่ชาติย่างดีแมงบ่เปิดสวิตช์จักเขีย
<laughs>
ไอ้เราเกียมาเกียอีกแล้ว
เบิดแล้ว
เกี่ยว
ไอ้วัว
เฮ้ย
กูบอกเลยเกี่ยวนี่กูบอกเกี่ยว
อาเรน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 มาอาเรนมา
เดี๋ยว
เป็นยังไงแต่มาเปียตอนเขาหลับสกอร์สวยผม
เออแม่งกูสาสิดีวีพีเนี่ยบู๊เหี้ยใครอื่น
เดี๋ยว บ่แพ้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 
บ่แพ้บ่แพ้บ่แพ้
เห็นว่าตาเสือดี
เออ
แต่สุดท้ายดิเนี่ย
เขาบอกไม่แอดจักหน่อยไม่สามสิบนาที
ตั้งแต่ต้นเกมเห็นแม่มึง
บ่แพ้ดอกบ่แพ้บ่
เจ้ากูอยากตีมันตายกูขั้นเขียวมันเนี่ย
กูเกี่ยวสลิมนั่งอยู่
หึหึ หึหึหึ
มันยืน
มันเย็น
ไม่ตีได้ดิ
โอ้โอ้
โอ้กูแทง
ถอยมาถอยมาเก็บ
ได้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 
ได้ก็เอาบ่ได้แล้วเสียพร้อม
มันมันบังอาจมันบังอาจ
โอ้บ่ได้
ได้แม่งเบิดนั่น
มึงว่ากูเป็นไผมึงว่ากูเป็นไผ
ได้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 
ออกความเกิดทุกคนเลยตอนนี้ออกความเกิดทุกคนเลย
มึงว่ากูเป็นไผ
ตายตายตาย
มึงว่ากูเป็นไผ
เพราะว่าเขาเกิด
ฮะ
เฮ้ยสวน
โดน
มึงว่ากูเป็นไผ
มึงจะมึงตึงหลายตีโคตรแม่งเลยเกียนี่
มึงว่ากูเป็นไผหืมหืม
ไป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 
มึงว่ากูเป็นไผ หืม
ไปว่าไป
หืมกูกูกูสูนแล้วกูสูนแล้ว
น้ำด่างมาน้ำด่างมา
กูสูนแล้วอืมมันเอาละมันเอามังกร
แล้วไปยิงแม้มันเอา
มันเอา
ไปมันเลย
ป้อมวิ่ง
บอกว่า
เอาป้อมเอาป้อม
กูป้อม
เอาป้อมเอาป้อมป้อม
เอาปั๊ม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 
ให้มันเอาดากให้มันเอาไป
กูได้ก็เกิดละ
เรียนหูโตกูเรียนหูโต
กูว่าอย่างกูได้ก็เกิดละกูว่าอย่างโต
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
อืม อืมเอามึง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 
อ่ามาแล้ว
บักทอมมี่มึงขี่รถชาติ
มึงเอาหยังมึงเอาหยังอืมอื
โอ้มันติดกี่ใบโอ้มันดึงมาได้
ม
ป้อมป้อมป้อมกูแทงอยู่กูแทงอยู่
ป้อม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 
แทงต่อแล้ว
จบเลยจบเลยจบเลย
ได้ได้
จบเลยจบเลย
ตัวแทงความเลย
ไปเดี๋ยวมีฮิวมีฮิวระวัง
จบจบจบ นั่นละจบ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 กูกูแล้วแต่
สร้างแม่มึง
มีฮิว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 เราจบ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 มันมีก็เกิดที่ไหนมีก็เกิดจบจบจบ
เอา แล้วแต่เด้อแล้วแต่เด้
ก็เกิดกระทางมันซอยป้อมดีว่ากูตายแล้ว
แล้วแต่แล้วแล้วแต่แล้ว
มันนี่จะแบกโอ
โอ้
แล้วแต่แล้ว
้ย
กูเกือบตาย
แล้วแต่แล้วกูกูจบอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยแม่งกูตายป้อมพอดี
กูจบอย่างเดียวกูจบอย่างเดียวกูจบอย่างเดียว
เกือบเลย
กินได้แค่ยังก็ลำก็เลย
อย่างเดียวหน่อยเออ
เกือบ
กูจบ
ก็ลำ
แรงแล้วกู
อย่างเดียว
ก็ลำมา
กูว่าได้ เอ็ม วี พี สั่งกูตายโอ้โห
ก็ลำมาแรงมาโอ้ก็ลำมาแรงมา
กูจบอย่างเดียวแล้วแต่กูจบอย่างเดียว
กูโตวันที่สุดท้ายแหละไอ้เหี้ย
เธอเบิ่งไอ้โอ๊กได้ เอ็ม วีพี
เป็นไงมันบ่ขึ้นมาคุยเจ็บ
เฮ้ยไผได้วะ
กูกำลังแอกเลยมาหันว่ามันจะขึ้นแม่ง
ไอ้ฝ่าไอ้ฝ่าไอ้ฝ่าเดี๋ยวว่ากูได้เนี่ย
กูด่ามาให้โอ้เบิ้ง
ไอ้โอ๊กได้เอ็ม วี พี อีกแล้ว
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอ้า เออ
ว่าขึ้นแรงกูเบิ้งตามที่เปลี่ยนไว้เว้ยอยู่เบิ้ง
ฮะ
มันว่าขึ้นดิคอย
โคตรโหดอะครับน้องๆ
เดียวแม่
ไอ้สัตว์กูได้ที่สามเลย
เอ้า ได้ซ้ำกูเสียวะผมปวด
ก็ก็ number one อ่ะนะน้องๆก็
เอาผมว่าคือได้ซ้ำกู
number one อ่ะนะครับน้องๆ
ไอ้เหี้ยกูได้ที่สามเหรอ